อันนี้ก็คือนึ่งข้าวเหนียวของเราแล้วก็มาใส่เนาะอันนี้ก็ผักมาใส่เนาะเราสิเอามานึ่งเนาะ เอามาใส่ข้างอันหัวข้างอันหม้อเลยเนาะเอาไปนึ่งกับแจ่วอัน เฮ็ดแจ่วเห็ดตาบมื้อนี้เฮ็ดแจ่วเห็ดตาบกินกับอันนึ่งมักไส้บักผักมาใส่ แซ่บๆนำกันมื้อนี้นึ่งแป๊บเดียวนึงอันนี้ก็สุกได้ที่แล้วเนาะ อันนี้ก็คือเห็ดตาบของเรามาต้มแจ่วกันเนาะ แซ่บๆหอมๆใส่น้ำปลาแดก เฮ็ดแล้วแล้วเราก็เอาอัน มะเผ็ดตำมะเผ็ดเราย่างมาใส่เลยเนาะ แล้วก็ต้นหอมเอาลงไปเลย แซ่บๆหอมๆผักชีผักชีเนาะแล้วก็ หอมบั่วเนาะ โอ้ยแซ่บๆหอมๆนำกันพี่น้อง แจ่วเห็ดตาบเนาะนี่เนาะเฮ็ดแจ่วเห็ดตาบ มีผักมาใส่กับแล้วก็มีมาใส่เนาะกินนำกันแซ่บๆ แซ่บๆนัวๆเลยโอ้ยมามามากินแซ่บๆแซ่บสุดๆเลยแหละนี่ แจ่วเห็ดตาบแบบอีสานบ้านๆเรา